เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพามาชมทีม meta ของตัวเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับว่าแต่ละผู้เล่นที่เป็น top top เซิร์ฟเนี่ยเขาเล่นตัวอะไร option อะไรมีกระดูกเซตไหนที่เล่นกันบ้างอยู่นะปัจจุบันนะตอนนี้ในเซิร์ฟที่จะเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกแล้วนะครับช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์จีนมีอัปเดตอะไรหลายอย่างเขาเยอะนะก็เลยทำจีนเยอะๆหน่อยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาดูอะไรเปล่าๆนะครับเราจะมาดู top เซิร์ฟที่ณปัจจุบันเนี่ยเป็น อ่าเซิร์ฟเขตรวมของจานนะครับเขตรอบที่แล้วดุกว่านี้หน่อยแต่เขตรอบนี้อาจจะเบาบางไว้บ้างนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยเลือกเล่นทีมแบบไหนตัวอะไรในการตีกระดูกกันบ้างนะครับมาที่เซตแรกนะครับเราจะดูเนี่ยถึงกระดูกด้วยนะว่าเขาใส่เซตไหน option แหวนอะไรนะครับที่พวก top เซิร์ฟตอนนี้หยิบจับกันอยู่นะครับทุกคนจะสังเกตว่าทีมเนี่ยแทบจะเป็น pattern เดียวกันเลยนะครับคือทีมเดียวเนี่ยเขาเล่นตีหมดเลยนะครับก็คือมันทำแล้วไม่เปลืองของครับง่ายๆเลยไม่ต้องไปทำเซตนั้นเซตนี้หลายๆเซตคือทำเซตหกปีกแล้วเล่นแบบทั้งหมดเลยโดยส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะเล่นกันแบบนี้แล้วนะครับโอเคสำหรับทีมที่เป็นซีสายคอนเนี่ยจะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดขั้นสามนะครับแบบ double สามนะครับก็คือมีสองขั้นอ่ะมีสองตัวเลขนะครับมันเป็นเท่าตัวนะครับโหคนนี้ทำถือว่าทำ damage ได้ดีมากๆนะครับโดย damage เนี่ยจะอยู่ที่หกปีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็นารีกับมังกรขาวที่หน่วยขั้นสองทั้งคู่แล้วก็รวมถึงเซียนต้าหลิวด้วย โอ้โหนี่เป็น นี่แบบเรียกได้ว่าตัวละคร support ยังทำ damage ได้แบบดีเลยนะถือว่า damage ดีมากๆนะครับน่าจะมีแหวนที่เป็นอ่าแหวนต้นไม้ที่ support เขาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกตัวนี้เนี่ยเซิร์ฟไทยมีแล้วนะครับนั่นคือ มังกรขาว นะครับมังกรขาวเนี่ยเขาใส่เป็น off speed นะครับแหวนก็ยังเล่นเป็นสอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเหมือนเดิมนะครับโอ้แต่เขาใส่ speed ทั้งหมดนะนะคนคนนี้นะครับแหวนอันนี้เนี่ยเขาได้ถึง สี่แสนห้าหมื่น ปีนะครับแล้วก็ปลดแหวนแปดเรียบร้อยนะครับจานเดาว่าโอกาสที่เขาน่าจะเปิดแหวนแปดใช้อ๋อเขาใช้แหวนแปดครับ เขาเปิดแหวนแปดใช้ครับมีรูปดวงตาน่าจะน่าจะเปิดแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้จริงๆมั้งจานไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่ามันจะมีที่คนบางคนน่ะเลือกใช้แหวนแปดด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นการสูญเสียทางด้านของวงแหวนทักษะนะครับอ่ะใช้เป็นแหวน off speed นะครับคนนี้นะครับนี่แหวนนี้แค่ ห้าหมื่น ปีเองโหแขวนแค่ ห้าหมื่น ปีก็เอามาใช้ได้เลยครับเป็นแหวน support สองวงนะครับนั่นคือแหวนอันเนี้ยที่เอาไว้อ่าเขาเรียกว่าแหวน sup ที่เอาไว้เล่นอยู่แล้วนะครับแหวนกวางสองเขานะ แล้วก็ทางด้านของกระดูกวิญญาณนะครับก็เล่นเป็นเซตทางด้านของอันนี้ทางลืมชื่ออ่ะกาลากินีปะนะครับเซตเขียวเขียวเข้มนะครับมันจะมีเขียวอ่อนกับเขียวเข้มอันนี้เล่นเซตเขียวเข้มแล้วเขาก็มีกระดูกฟิวชั่นนะครับชิ้นนี้บอกเลยว่าเซิร์ฟไทยเข้าถ้ามีโอกาสหยิบจับได้ก็ก็ทำนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละคร meta แล้วก็ของมันดีมากๆเลย ตัวต่อมาครับเป็นหกปี เอส พี นะครับก็เป็นแหวนคู่จันจะบอกว่าเก็บเพชรกันไว้บ้างนะครับแหวนคู่เนี่ยจำเป็นนะครับออฟแหวนเนี่ยเป็น เอ ที เค หมดแล้วเลยครับในอนาคตที่เป็นทีม meta ส่วนใหญ่เนี่ย ตัวละครแต่ละตัวที่เป็น damage เนี่ยจะเป็นออฟ เอ ที เค ทั้งหมดนะครับเหตุผลง่ายๆเลย เอ ที เค ที่เป็นตั้งต้นสูงเท่าไหร่เนี่ยเปอร์เซ็นต์คูณที่ได้มาจากการ buff การซับต่างๆเนี่ยมันยิ่งสูงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับเขาเลยเลือกเป็น เอ ที เค นะครับป่องเขียวแล้วก็เป็นแหวนราชสีห์นะครับแหวนราชสีห์นี่อาจจะยากหน่อยนะแต่ว่าป่องเขียวทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับคนคนนี้เนี่ยทำ damage ได้ดีมากทั้งๆที่ไม่มีแหวนมดนะครับเขาไม่มีแหวนมดด้วย แล้วก็เซตวิญญาณที่ใช้นะครับก็จะเป็นเซตเสือเสือเข้มอ่ะนะครับอันนี้เซิร์ฟไทยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วทำเซตนี้ไว้ไม่เสียหลายครับแต่ว่าเขามีการ rotate นะครับมีการ rotate คือใช้เป็นเซตขั้นสามครับ เซตแบบเซตนกขั้นสามอ่ะเนี่ยเซตสามหมื่นปีครับเซตขั้นสามนะครับแล้วก็จะมีกระดูกขาฟิวชั่นซึ่งชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ทำให้หกปีกเนี่ยเจิดจรัสมากๆแล้วก็เก่งมากๆครับชิ้นนี้จำแบบโคตรจำเป็นจริงๆนะครับกระดูกเทพไม่ดูครับเพราะว่าแต่ละคนน่าจะหากันยากๆหน่อยนารีสมุทรครับเหตุผลที่ใช้นารีสมุทรก็ง่ายๆเลยคือ artifact ของหกปีกไม่อนุญาตให้ใช้ปอใจซีนะครับถ้าใช้ปอเนี่ยความสามารถของ artifact รูปดาบหกปีกทูตสวรรค์เนี่ยจะไม่ทำงานครับ โอเคอันนี้ก็เป็นออฟคี damage เหมือนเดิมครับออฟคี damage ที่เราเล่นกันนะครับก็จะมีแหวนสำคัญอย่างแหวนต้นไม้ที่น่าจะใกล้เข้าเซิร์ฟไทยจันคิดว่าน่าจะเข้าปีนี้แหละนะครับไม่เกินสิ้นปีน่าจะเข้านะครับ แล้วก็ทางด้านของกระดูกวิญญาณก็เล่นเป็นเซตที่เป็น ปลาฉลามนะครับหรือว่าเซตของปอเซซีนั่นแหละนะเซตที่ปอเซซีใช้อ่ะนะครับเซตเนี้ย นะครับก็เป็นใส่เต็มแล้วก็มีเซตสองนะครับมีกระดูกขาแต่ว่าไม่ฟิวชั่นนะคนนี้ อืมถือว่าเจ๋งอยู่นะเซียนต้าริวครับตัวนี้บอกเลยว่าสำคัญนะครับออฟเป็นเลือดนะครับใส่เป็นแหวนที่ช่วยให้เกรดแล้วก็ทำ stack ให้เพื่อนได้อย่างแหวนยูนิคอร์นของเขาแหวนแค่ห้าหมื่นปีก็ใช้ได้ครับดังนั้นเนี่ยมีสักวงสองวงไว้ประดับก็พอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาน่าจะเล่นเป็นออฟเลือดเฉยๆเขาเลยใส่วงนี้มานะครับก็เพิ่มในการฮิวเลือดนะครับแหวนหนึ่งล้วนออฟออฟเป็นเลือดนะครับแล้วก็เซตกระดูกวิญญาณเนี่ยเขาใช้เป็นเซตเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็มีการ rotate ไปเซตใช้เซตสามหมื่นไอ้เซตสองหมื่นเซตสองนะครับ โอเคเซตสี่แล้วก็เซตสองที่เขาใส่มาผสมนะครับเซตสองก็เป็นเซตของไอตัวเขียวๆครับ <coughs> ที่เอาไว้ฟิวชั่นน่ะ คนนี้เขาดูเขาแน่นแล้วครับนะครับกระดูกแน่นมากคนนี้เนี่ยไม่มีกระดูกขาฟิวชั่นเหรอมันมันอยู่หัวอ๋อหัวกับแขนนะครับโอเคแล้วก็เป็นปีปิตง เอส พี ที่ทุกคนเนี่ยเล่นกันอยู่แล้วนะครับออฟทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเล่นเป็นสองล้วนนะครับเล่นเปิดเขตแดนด้วยนะแล้วก็เป็นพลังจิตเหมือนเดิมนะครับใส่เป็นต้นไม้มาแล้วก็เป็นแหวนพลังจิต นะครับคนนี้ก็ก็ จัดน่าจะเต็มเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ทางด้านของกระดูกฟิวชั่นที่เป็นแขนของปีปิตงเนี่ย อันนี้มาในตู้ของกายแท้นะครับยังไงก็ต้องน่าจะต้องหยิบจับกันเอาไว้แหละ และเซตกระดูกที่เล่นเนี่ยก็เล่นเป็นเซตที่เป็นอีกเซตหนึ่งอ่ะจะลืมชื่อภาษาไทยมันอ่ะ นะครับเซตที่เป็นของวูอสรพิษที่ไว้ฟิวชั่นนะครับแล้วก็เซตสองนะครับก็เป็นเหมือนเดิมนะกระดูกพวกตัวควบคุมกับตัว support ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเราก็แค่เลือกผูกตัวให้ตรงนะครับ คนนี้เนี่ยจะตีสายปีกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าคนนี้มีทีมกระบี่ด้วยเดี๋ยวเราดูทีมกระบี่ด้วยนะครับโอเคมาดูทีมที่เป็นสายปีกที่หนึ่งของสายปีกก็ยังเป็นหกปีก เอส พี แน่นอนอยู่แล้วครับมันเป็นตัวละครติด meta คนนี้เนี่ยตีถึงขั้นสี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเล่นอะไรกันยังไงกันบ้างนะ ตัวแรกเลยหกปีกก็เหมือนเดิมครับ แต่เขามีแหวนมดหนึ่งล้านปีนะครับ ออฟเป็น เอ ที เค ประสานกับ crit damage ที่เขาผสมเอาไว้ด้วย นะ คนนี้เขาก็เล่นแบบผสมผสานกันอย่างลงตัว บางทีคนมันทำไม่ถึงก็มาผสมผสมกันบ้างก็มีนะครับ แล้วก็ทางหน้าของ กระดูกก็เหมือนเดิมครับ กระดูกที่เป็นตัวสายค้อนอย่างที่บอกทำเซตเนี่ยน้ำมันเข้มมาไว้ครับ ได้ใช้ยาวๆนะครับ ส่วนอันนี้นะพวกกระดูกฟิวชั่น กระดูกขาก็เก็บเพชรกันเอาไว้ ในตู้ที่มันมาก็จะได้ไปสุ่มกันได้นะครับ ปีปิตงคนนี้เนี่ยเขาเล่นเป็นออฟ speed นะครับ โอ้ ไม่เล่นพลังจิตด้วยนะ เล่นเป็น speed ล้วนนะครับ speed แบบ max มากๆเลยอ่ะ น่าจะต้องการรีบเปิดมากๆนะครับ ส่วนเซตกระดูกวิญญาณคนนี้เนี่ยเล่นเซตเป็นของสมาธินะครับ เซตสมาธิที่เอาไว้ฟิวชั่นน่ะ นะครับ แล้วก็มีกระดูกฟิวชั่นด้วยนะ เซียนต้าริวครับก็เป็นออฟเลือดนะครับ แต่ว่าเขานี้อุ้ยเขามีแหวนใหม่ด้วยนะครับ ระดับ หนึ่งแสนปีนะครับ ก็เป็นออฟเลือดทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นน้ำตาลเข้มครับ ดังนั้นเนี่ยมันมันมีการสลับใช้กันได้อะเซตน้ำตาลเข้มกับเซต เอ้ยเซตน้ำตาลเข้มอีกเขียวเข้มกับเขียวอ่อนน่ะนะครับ เราก็ต้องเลือกผูกเรื่องอะไรดีๆ ในทีมนะครับ มีการสลับเปลี่ยน rotate กันใช้ นารีก็เป็น crit damage เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เซตเล่นเป็นเซตนี้แทน แต่แต่คนนี้มีกระดูกฟิวชั่นนะครับ เป็นเซตที่เป็นมากับวัวอสรพิษไว้ฟิวชั่นอ่ะ อืม คนนี้เขาก็เล่นเซตแตกต่างหน่อยนะครับ มังกรขาวนะครับ มังกรขาวคนนี้ยังเลือกเป็นเล่นเซตเดิมก็คือเล่น crit damage อยู่นะครับ ยังเอา buff crit damage ก็ยัง buff ได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็เซตกระดูกวิญญาณก็ยังเล่นเล่นเป็นยังมีกระดูก เอส เอส อาร์ อยู่เลยคนเนี้ย ยังมีกระดูก เอส เอส อาร์ อยู่เลยนะครับ เล่นเป็นเขียวอ่อนครับ เขียวอ่อนประสานกับเซตสองนะครับ แต่เขาเล่นเป็นเซตสามหมื่นปีหมดแล้วนะครับ คนนี้น่าจะเพิ่งเปลี่ยน rotate มั้ง หรือว่าตีกระดูก เอส พี สายขั้นสองไม่ติดนะครับ ก็เลยไปตีขั้นสาม หลงหลง เอส พี ครับ ก็เป็นแหวนพลังจิต เอ้ยจารย์ลืมดูหลงหลงคนคนนั้นแน่เลย คนก่อนอันเนี้ยนะครับ คนนี้ก็เป็นแหวนม้าแหวนห่านนะครับ แล้วก็กระดูกเซตเขียวอ่อนนะครับ ที่คนนี้เลือกใช้ คนนี้จารย์ลืมดูหลงหลงใช่ไหม หลงหลงก็คนนี้เขาเลือกเป็นคินะครับ crit rate นะ เล่นแหวน crit rate นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะหลงหลงเนี่ยอันนี้แค่ เก้าหมื่น ปีนะครับ ไม่ว่าน้องจะกี่ดาวก็ตามใส่แค่ เก้าหมื่น ปีไม่ต้องใส่แสนปีนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครที่เรา buff เนี่ยได้เล่นแค่คนเดียวตัวละครเพื่อนจะไม่สามารถเอาไป buff ได้นะครับ อันนี้ก็เล่นเป็นเซตเขียวอ่อนครับ โอ้แต่ว่าคนนี้รวยจัดมีกระดูกฟิวชั่นด้วย ที่เพิ่งทำกิจกรรมไป แม่เจ้านะครับ โอเค สายทางด้านของช่วยควบคุมเนี่ยมีคนเล่นหกปีก ไปเยอะแล้ว แต่ว่ามีคนมาเล่นปูกระบี่ก็ขอแวะดูหน่อยแล้วกันนะครับ ปูกระบี่คนนี้เล่นเป็นออฟความเร็วนะครับ แล้วก็กระดูกเนี่ยก็เป็นเซตเขียวอ่อนที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับ ปูกระบี่ เอส พี นะครับ เป็น สองหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ โอ้โห เล่นเป็น สองหนึ่งสองหนึ่ง ด้วย เป็น เอ ที เค ล้วนเลยนะครับ คนนี้นี่ทำ damage ได้ดี แล้วก็เล่นเป็นเซตที่เราเล่นกันอยู่แล้วปัจจุบัน ไม่มีกระดูกฟิวชั่นชิ้นที่สามด้วยนะครับ ก็ทำ damage ดีอยู่นะ จะเลือกปั้นตัวใดตัวหนึ่งก็เลือกปั้นดีๆครับ คนนี้เลือกเป็น ทางด้านของแหวน crit rate ด้วยนะครับ โอ้โห แตกต่างเล็กน้อย แล้วก็เป็นน้ำน้ำตาลเข้ม เอ้ย เขียวเข้มนะครับ ตามปกติที่เอาไว้เบิ้ลนะครับ นารีสมุทรก็ หลักๆจะว่า crit damage แหละนารีสมุทรนะครับไม่น่าจะเปลี่ยน เซตก็เป็นเซตของปอซีซีนะครับแล้วก็เป็นเซียนต้าริวนะครับออฟเลือดนะครับอืมเล่นเป็นเซตสามเพราะว่าน่าจะไม่น่าจะไม่มีกระดูกก็เลยเล่นเซตใหม่ไปเพราะว่าหน้าที่เซียนต้าริวขอแค่เลือดเยอะแค่นั้นก็ buff ได้ได้ปะเพราะใส่เลือดมาเต็ม max อะนะครับเต็มเลือดทุกอย่างเลยครับเห็นปะมันจะมีทางด้านของ detail อะไรต่างๆหลายๆคนเนี่ยถามกันมากๆเลยนะครับว่าแอป เอ ที เค ดีหรือ crit damage ดีนะครับปลายทางสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย เอ ที เค มันจะเป็น top มากกว่าถ้าตัว buff เรา boost สูงจริงๆนะครับมันจะเป็น top มากกว่าสังเกตจากการเล่นนะครับ ของแต่ละทีมเนี่ย ช่วยเหลือเนี่ยตัวใหญ่ละทีมน่าจะเป็นทีมเดิมๆเลยนะครับเห็นว่าไม่มีเสือแล้วปะ เสือนี่แทบไม่มีเฮ้ยคนนี้เอาปุกกระบี่มาเล่นกับถังซาน เอส พี นะครับทำได้ติด สี่จุดห้า เลยนะก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ยังเล่นเป็นทางด้านของม้าน้ำเหมือนเดิมม้าน้ำเนี่ยต้องเล่นเป็น off speed นะเพราะว่าหลังๆมามอนเร็วมากเลยครับม้าน้ำต้องเร็วสุดไม่งั้นมันจะไม่เบิ้ลนะครับ แหวนก็แหวนกับตัวนี้เหมือนเดิมครับเหมือนที่เล่นเทิร์ฟไทยเลยไม่ได้แตกต่างนะครับ มังกรขาวก็ออฟเป็น crit rate นะครับ เซตกระดูกเขียวอ่อนนะครับถังซาน เอส พี นะครับคนนี้เล่นเป็น crit damage นะครับน่าจะหวังผลลัพธ์ในการ buff จาก crit damage ให้กับตัวปุกกระบี่มากกว่าเขาเลยเล่นเป็นออฟ crit damage ไม่ก็ขี้เกียจทำพลังจิตเพราะว่ามันเปลืองของ มันก็หลายๆส่วนนะครับคนไปทำแหวนทุกสายให้มันตันทุกสายอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ครับเปลืองของมากๆเลยอ่ะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยสามารถหาของทำได้ ทุกตัวคนละสี่วงขนาดนั้นอย่าลืมว่าเวลาที่เราขึ้นแหวนแปดเราต้องเสียสละแหวนแสนปีสองวงด้วยนะ ปีปิโตงก็ยังเป็นพลังจิตนะครับนี่ก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับหลงหลงก็จะเป็น พลังจิตนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่แล้วก็ปุกกระบี่ ปุกกระบี่คนนี้เนี่ยก็เล่นเป็นออฟ เอ ที เค นะครับแต่ว่าเขาเลือกอันนี้แค่ เก้าหมื่น ปีเท่านั้นนะครับก็คือจะไม่ตีตามเพื่อนเวลาเพื่อนเป็นดาบ ไม่แน่ใจว่าจะเล่นน่าจะเล่นชักดาบชักดาบแบบสองครั้งครับอืมคนนี้น่าจะเล่นชักดาบแบบสองครั้ง เซตกระดูกเซต เสือดำทำไว้เลยติด meta แน่นอนเห็นปะใช้ทุกคนครับมันได้ใช้ยาวๆเราไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็แทบจะไม่มีตัวไหนที่มันเป็นตัวละครที่แตกต่างจาก เซตดั้งเดิมอ่ะเอาง่ายๆนะครับตอนนี้เนี่ยหกปีก เอส พี มันคอมันลังหลายๆคนเนี่ยก็ขี้เกียจไปปั้นตัวใหม่ครับถ้าคุณไม่ได้แบบบ้านรวยจริงๆเนี่ย แนะนำจับตัวใดตัวหนึ่งทำเห็นปะว่าปู่กระบี่ก็ยังทำ damage ได้ดูดีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าดูน่าเกลียดเลยอ่ะปู่กระบี่บางคนก็ทำ damage ออกมาได้ดีมากๆ หกพันสองร้อยยี่สิบสาม หน่วยขั้นสามเห็นปะ damage มันก็ดูดีครับอยู่ที่การเลือกทำของเรานะครับก็ลองหยิบจับออฟต่างๆที่จารย์ลองแนะนำเนี่ย ไปเล่นกันดูนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่ามันยังไม่ถึงช่วง meta ของมันบางตัวละครอาจจะไม่มีลอง adapt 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 กันไว้ก่อนนะครับพอถึงเวลาแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องทำให้มันเสียเวลาเสียเปล่านะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการพาชมแนะนำนะครับตัวติด meta ในเซิร์ฟนอกบอกเลยว่าณตอนนี้เนี่ย หกปีคอมันลังมานานมากๆเลยครับบูกบีเนี่ยถึงมีกายแท้แต่ก็ด้วยถ้าถ้าเป็นจานเองนะครับถ้าถ้าจานมีหกปีกที่ทำ damage ได้ดีอยู่แล้วอะถ้าจะไปปั้นปูกบีอีกทั้งกายแท้ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนี่ทั้งนั่นมากมายเพราะว่าเราลงทุนหกปีกไปเยอะหกปีกใช้ทรัพยากรเยอะจริงนะครับถามว่าเยอะจริงแบบถึงขั้นที่ทุกคนทุกคนจะเล่นไม่ได้ไหมมันไม่ถึงขั้นนั้นครับในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยจานเองก็มีแค่กระดูกง่อยๆปกติที่เรามีกันเลยทำ damage ก็ออกมาได้ดูดีขั้นสามง่ายๆนะครับอยู่ที่ตัว buff นะอย่างน้อยเนี่ยมีไว้แต่ละแต่ละตัวตัว buff เนี่ย ห้าดาวเหลืองหนึ่งดาวแดงสองดาวแดงก็ buff ได้แล้วครับทั้งหลงหลงทั้งเซียนต้าหลิวหยิบจับกันไว้ได้นะครับตัวพวกนี้ตอนเข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดหนักจัดเต็มมันด้วยนะครับยังไงฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus สปอนเซอร์ของทางช่องเรากันไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ามีคำถามอะไรยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย